นะครับเรากำลังจะเข้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอ้ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสัก10 เซนนะครับ รถเก๋งยังไปได้ครับรถปิกอัพไปได้ครับแต่ว่าต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับ
แถวไหนครับ
น้ำ ถือว่าอยู่ในระดับที่ ท่วมขึ้นมาบนท้องถนนทั้งสองฝั่งทางนะครับ ก็ใช้ความเร็วต่ำนะครับในการขับขี่
อืม นี่ก็คือฝั่งนั้นก็จะท่วมแล้ว
ฝั่งนู้นก็น้ำเข้ามาแล้ว1เลนนะครับ1เลน1เลนตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงนิดนึงนะครับก็จะไม่ค่อยมีน้ำ นะครับบริเวณอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวสักหน่อยก็จะได้ปิดช่องทางนี้นะครับไปใช้ ช่องทางอื่นแล้วนะครับ พี่แจ้งเขาก็สิบาครับ
รอ
ก็รถที่สูงก็ยังพอไปได้นะครับ
มันจะไปอาบน้ำให้รถเขาหรือไงเรา
เรา ช่วยเหลือเพื่อนข้างๆทางครับ ดูครับตอนนี้ครับ
เออเป็นบ่าเนาะ พอดี ขี่รถคันใหญ่มา ถือโอกาสล้างรถปกติพ่อก็ล้างอยู่แล้วนะ ล้างทุกวัน
ระดับน้ำตอนนี้กำลัง
จากเพิ่นเหยียบน้ำแห้งหลายหมอน้ำเพิ่นใส่กระโปรงหมด
ล้าหลัง
ใส่กระจกหมด
จุดบริเวณนี้นะครับมีกล้องด้วยนะครับ กล้องจับความเร็วนะครับ
เอาน้ำไปสาดใส่เนี่ย
นี่คือสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับในช่วงทางเข้าถนนหมายเลข 23 นะครับ <coughs> ถนนแจ้งสนิทนะครับ จุดบริเวณบ้านประอาว เป็นบริเวณหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่อง ผ้าไหมนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้น้ำ ขึ้นบนท้องถนนนะครับ น้ำที่จะมาเข้าบริเวณแถบนี้นะครับจะเป็นแม่น้ำชีนะครับ แล้วก็จะมีลำเซบายที่อยู่ใกล้ๆกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลนะครับ
พี่นาละเกษตรเพิ่นท่วมหลายเนาะ
ใช่ ทางเข้าวิทยาลัยเกษตรตอนนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับต้องใช้เรือแล้วนะครับ บริเวณที่เป็นประมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เกษตรกรรมต่างๆก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ถึงป้ายทางเข้าบ้านประอาวนะครับ
หมดแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาเครื่องสังคโลกนะครับ แล้วก็เครื่องทองเหลือง รวมไปถึง ผ้าไหมต่างๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ เข้าไปสู่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไปครับ